รีบตายยังมาเอาเข้าเขาให้
มา ส้มประจอม เที่ยงละเที่ยงพอดีเลย ส้มประจอม ส้มประจอมส้มปลาน้อย แกง แกงหน่อสดใส่ปลา ปลาเข่งน้อยปลาสะเด็ด พวกปูกินกับ อร่อย แซ่บ ต่อว่าเผ็ดเลย
ฮะ
ต่อว่าเผ็ด
อืม มันเผ็ดตึงตึงอย่างมันอ่ะอย่างนะ โอ้โหต้มปลา
แกงหน่อ แกงหน่อสดบานจ่อยๆ
น้อยๆอ่ะกินข้าวล้ำอ่ะโอ้ล้ำมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมจะอยากกินตันอยากกินแล้วหรอ
อืม
กินนึงแม่งล้ำด้วย เสียปลาดุกเหลียท่อน ท่อขี่แม่มันกินไส้กินไหนมันหมด โอ้อิ่มอ่ะกินปลาซีได้เป็นตัวอะไร
เอาปลาเสด็จตัวใหญ่มาเลี้ยง
ซื้อมาขังไว้กินเนาะ แม่ของเขาได้วันตัวสองตัวแบบเก็บไว้เฉยๆเนาะเอามาให้
ตัวน้อยข้างครัว บอออกละ ตัวนึง
อืม
ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวตัวเล็กอย่าง
ห่อนกันมาหลายมือเลยตัวนี้ กันมาหลายวันแล้ว มันตก แต่ภาคใต้ทำไมมันมาตกตรงนี้วะ
มันภาคใต้มันมีแต่ร้อนกับฝนนะพ่อ ฝนตกหนักก่อน มันไม่ใช่มีหน้าหนาวภาคใต้ ตกเรื่อยๆตกทั้งปี ห่อนห่อนนักเข้าเข้าตกแฮะไอ้ตะกะ
อืม
ถ้าร้อนร้อนฝนตก อืมจะมีหน้าหนาว โดนเขียวเป็นขวดไปยำเดียวเป็นน้อง
ฮะ
ปลาขายเป็นขวดขวดแล้ว อืมปลาขาวน้อยปลาเซ็ตน้อยออมแค่เนี้ย หกสิบบาท ออมแค่ไหนบ้าง ออมออมเหมือนออมอะไรหรอ ปลาร้าแดงปึ้งลึงแล้วเหรอ
อืมงั้นอร่อย นี่อย่างนี้อร่อยนี่
ฮะ ใส่แกงใส่อะไรกันแล้วปล่อยให้มันร่มๆนะ ทำปีนี้กินปีหน้าอร่อย
อืม
ซื้อมาสักลองสารบอก ปลาใหม่เนี่ยมั้ยต้องกินนานๆน่ะ
อืม
กระปุกแค่นั้น เหมือนถ้วยนั่นแหละ โอ้โหกิโลหรือเปล่า
เขาทำแล้ว
ทำใส่กระปุกให้เราเรียบร้อยแดงปึ้งลึงเลยป่ะ
เอามากินที่หน้า
ลองขนาดเราซื้อไว้สักอัน
แมงดานี่ใครใครก็กิน ใครใครก็ชอบ ถ้าเขารู้แล้ว เมาสดๆตัวสองตัว ไป
มันมันบอกมันรักมามัน ป้ากินจะทำให้นักนกเนี่ยตัวบาทไปแต่ ลดได้ ขายตัวยี่สิบห้าบาทเราขายสองตัวสี่สิบห้าลดไปห้าบาทกว่าแล้วนะวะเนาะ
อืม
เราซื้อสองตัวห้าสิบ มันเลี้ยงได้กินไปดิ
มันไข่แล้วเขาแยกตัวแยกเป็นตัวเป็นตัวใส่ขวดนะ
ทำไม
ใส่ขวดไว้
ทำไม
มันก็จะไม่กัดกัน มีร้อยก็ได้ร้อยตัวสั่นว่า ลูกมันนะ แยกใส่แล้วมันเอา ปลาตัวเล็กหรือเอาหวกใส่ แล้วตัวละตัวละตัว
หอกไปเอาไหนต้องเอากบมาเลี้ยง
อืมเป็นหวก จะได้เพาะ เพาะ ปลาหางยุงเอามาปล่อย
หาอยู่ไม่รู้เยอะแยะ
ปล่อยแล้ว มันแพร่ไว้ปลาหางยุง แต่บอเลยบอเลี้ยงแมงดาเลย
ถูกจริง
มด
ความสะอาดไม่ได้ ทำด้วยเก็บด้วยหอมเก็บหอมนี่แม่เก็บทุกวันเก็บเก็บหอมเหี่ยเนี่ย
ครับครับครับ
เราต้องฆ่าบอลทุกวันเลยแหละจะเก็บไม่ทุกวัน ขยะก็มีกลัวได้แต่ขยะหมดเลย ว้าว เก็บเหี่ยไปทุกวัน ดีไม่ซักผ้า ร้อนเข้ามาในหมด นั่นแหละตากอะไรอ่ะ
ฟานมะกอก
ตากจับแดดมา
เออ โดนฝนครับ
ไอ้ จับแดด เออ อะไรมืดฝนไปนะมืดบนดอยมืดนะ ดอยมืดตึ๊บเลย
โทรบอกเขาเลยแม่
โอเค
โทรศัพท์ทีวี
เออ ไม่มีนะมีคนเดียว
ป้าอยู่ด้วยป้าอยู่
เออ มันจะมาได้ไหมมันไม่ติดนะ ต้องโทรมาพรุ่งนี้มันลืมนี้แหละ
อร่อย แกงหน่อก็ แซ่บ ส้มปลาจ่อมก็แซ่บ ไม่ไม่ ไม่รู้แม่ไม่เปิดไม่ปิด